ผมให้ไปที่เลขเก้า เลขสอง เลขห้า เลขเจ็ด เลขแปด เลขแปดนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเลข สี่นะครับ สายวิ่งวันนี้ให้วิ่งไปที่เลขห้า นะครับ สายรูดเนี่ยให้ไปที่เลขเก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด สามตัวให้ไปที่เก้าห้า เก้าห้าแปด แล้วก็ ห้าเก้า เจ็ดนะครับผม เก้าเจ็ด เก้าสอง ห้าแปด แล้วก็ห้าเจ็ด ตารางจะเป็นที่เลขเก้า แล้วก็เลขห้านะครับสลับเลขเด่นตารางเนาะก็ขอให้ปังๆนะครับแนวทางในวันนี้เนาะก็ถือว่าตัวเลขสวยนะครับพี่ๆวันนี้ก็ขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ